สวัสดีครับ ผมอมยิ้มนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่โพงลำหัวหัวลำโพงนะฮะวันนี้ก็มีสมาชิกร่วมทริปคนใหม่หน้าใหม่เชิญพี่ริวครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวเองครับ
ผมริวสวอนครับ ก็จะเห็นอยู่กับอมยิ้มที่ตอนเล่นกับตาเดเกียโกไปเป็น
อ่าอ่า
backup บ่อยๆ
อ่าเป็น backup backup นี่เป็นยังไงครับ
อ่า
อ่าตึงเลย
อาทำไงดีวะเนี่ย นี่นี่มันเหมือนจะเกือบมุกอะนะมันเหมือนมันถามจริงอะ
อ่า มันแป๊กไง วันนี้เรามีไปที่ไหนกันพี่
สุไหงโกลกใช่ไหม
อ่าเราไป
ไอ้รถไฟมันไปสุไหงโกลก แต่ว่ารู้แค่ว่าลงรถไฟที่ชุมพร
ชุมพร
แต่ไม่รู้ว่า
แล้วเราก็ข้ามเรือกันไปตุ๊ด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 ไปที่เกาะเต่า
เออ เกาะเต่าเกาะเต่า
แน่นอนพิธีกรไม่ได้มีแค่สองคนจะมีใครเพิ่มเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันสายเปล่า มันสายเปล่า
เออมันสายมันมาสายแล้วแหละ
สายเออ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
เฮ้ย มึงเป็นใครมาจากไหนมึงแนะนำตัวดิอยู่ดีมึงโผล่มา
อันนี้ผมมาหมดแล้วเหรอ
เออ
สวัสดีครับ
แหมเรียบร้อยจ้ะ
ผมเคนหมวยsomrmaryครับผม เนื่องจากเมื่อเช้าเนี่ย เมื่อเช้าติดงานครับผมเลยตามมาช้าหน่อยท้ายก็
อ่า
งานอะไรครับ
ฮะ งานหลักเนี่ยแหละครับ
อ๋องานละ
งานที่เอาเอาเงินมาทำเนี่ยแหละครับ
นี่นี่ขุดเลือดขุดเนื้อกันมาทำรายการก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่สุไหงโกลกนะครับปลายทาง
เออ ไปทำเหี้ยอะไรวะชุมพร
เฮ้ย
เอาชุมพรเหรอ
พอเหอะ เออ
เออ
เอาเหรอลงชุมพร
เออปกติผมไม่เคยนั่งรถไฟแบบนี้เลยนะ
ปกตินั่งเครื่องบินว่างั้น
นั่งรถทัวร์แหละ
แหมนึกนึกว่าจะไฮโซ
ตังค์ไม่มี
สำหรับเพื่อนๆที่อยากเดินทางโดยรถไฟฟรีเหมือนพวกเรานะครับ ก็สามารถที่จะไปซื้อตั๋วหรือจองตั๋วฟรีได้ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไป เพราะการไปจองตั๋วรถไฟก่อนตอนแรกนี่คือพอเราขึ้นไปบนรถไฟ เราจะได้ระบุที่นั่งสำหรับคนที่ไปกันเป็นหมู่คณะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปจองตั๋วนะตอนเช้าแล้วเราได้เป็นตั๋วยืน เวลาเรามีที่นั่งก็จริง แต่ถ้ามีผู้ที่ถือตั๋วระบุที่นั่งขึ้นมา เราจำเป็นจะต้องสละที่นั่งนั้นให้กับคนที่มีตั๋วระบุที่นั่งครับ
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่โบกี้สำหรับเป็นห้องอาหารปะใช่ปะเป็นเป็นโบกี้สำหรับให้เรามาทานอาหารได้นะครับ มีทั้งน้ำดื่ม แล้วก็มีทั้งอาหารนะครับ สามารถสั่งได้ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารตามสั่งนะครับ ก็เดี๋ยวลองสั่งข้าวหมูทอดกินดูว่าจะอร่อยหรือเปล่า อันนี้หมูกระเทียมพริกไทยของจริงนะครับ เพราะว่าพริกไทยไม่ยังเกาะอยู่บนหมูอยู่เลย แม่งเหนียวสัตว์ เดี๋ยวพอกินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าสรุปแล้วเป็นยังไง ขอกินก่อนแป๊บนึง ครับจากการที่ผมไปแอบอมยิ้มแล้วก็พี่ริวไปหาอะไรทานมานะครับขอบอกว่าเมื่อกี้ไอ้ข้าวหมูกระเทียมไข่ดาวกินไปประมาณร้อยหนึ่งนะครับผมเขาบอกว่าความพิเศษมันเนี่ยอยู่ที่ตรงหมู
หมูเหรอ
เนื้อหมูเนี่ยจากเทือกเขาหิมาลัยเพราะเหนียวสัตว์ และข้าวนี่แม่งคัดอย่างดีเม็ดเล็กๆธรรมดาแม่งไม่ได้ต้องแบบเม็ดมาแบบเป็นก้อนอ่ะ
ทีละเม็ดเลย
แข็งสัตว์แข็งสัตว์
แข็งสัตว์
รวมๆแล้วบอกเลยว่า กากเหี้ยๆ
อย่างหนึ่งที่ขึ้นมาบนรถไฟฟรีนะครับก็ จุดดีมันก็คือเราได้เจอบรรยากาศรอบๆข้างที่ดีได้เจอผู้คนมากมายนะฮะหลังจากที่เราถ้าเราขึ้นรถปกติเนี่ยเราก็จะนั่งที่นั่งของใครของมันอะไรเงี้ยเราก็จะไม่มี เขาเรียกว่าอะไรการสื่อสารสำหรับคนรอบข้างอะไรเงี้ย ชื่ออะไรครับ
ชื่อผักบุ้งค่ะ
วันนี้กำลังจะไปที่ไหนครับ
กำลังจะไปประจวบค่ะ
ไปทำอะไรครับ
ไปเที่ยวกับครอบครัว
อ่าแล้วทำไมถึงถึงเลือกใช้รถไฟฟรีอะครับ
แม่เขาชอบนั่งรถไฟฟรีเพราะว่าแบบชอบบรรยากาศข้างๆทางอะค่ะแบบมันได้ชมวิวตลอดทางธรรมชาติอะไรเงี้ย
อ่า เป็นไงน้องลองพูดคำว่า all around ด้วยบังคับชิบหายเลย <laughs> ทำท่าด้วยนะทำท่าด้วยโอเคครับหนึ่งสองสาม
อ๋อเรา
อ่า
มีคนบอกพวกเราว่าเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวแห้งเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นใบตอง
เลย ทองใบตองราคาเลยนะ
ใช่ราคาเท่าไหร่พี่
สิบบาท
สิบบาทเท่านั้นเอง
สิบบาท
จะมีเส้น
ช็อกเลยอ่ะตอนตอนขึ้นมาขายแบบสิบบาทโอเคอ่ะ
อ่าโหน่ากิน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 จริง
คือยำมาให้แล้วอ่ะ อยากกินยังครับยิ้ม
อยาก
เฮ้ยต้องลองจริง
เดี๋ยวก่อนดิ
อร่อยจริงครับคือ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่สถานีรถไฟลาดลีนะครับผมอย่าลืมแวะชิมก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับกล่องละสิบบาทเท่านั้นนะครับอร่อยจริงๆครับการันตี
บุรี
โอเคครับ ตอนนี้พวกเราก็มาถึงชุมพรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินทางทั้งหมดใช้เวลาประมาณตั้งแต่บ่ายโมงก็
สิบชั่วโมง
สิบ ชั่วโมง พอดิบพอดี
ใช่
อมยิ้มเป็นไงบ้างครับ
ตูดชาครับ ตอนนี้ง่วงนอนอยากอาบน้ำ
เรื่องหน้ามันนี่บอกเลยว่ามันไม่ได้เรียกว่ามันอะมันเติมธาตุเหล็กให้เราเลยแหละ
อาบน้ำแร่พี่เอาซะเราแบบ
โอ้โห
ทิชชู่เปียกเนี่ยชู่เปียกเนี่ยเช็ดหน้าทีปุ๊บดำมากอ่ะ
รอแร่ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับพวกเรา all around
เฮ้ยใหม่ ใหม่จริงบอกว่าต้องยอมรับว่ามันเป็นอีก feel หนึ่งที่ไม่เคยสัมผัสเหมือนกันนะไอ้รถไฟฟรีเนี่ย
อ่ะ ใช่
ก็เดี๋ยวจากนี้พวกเราก็จะไปนั่งเรือเรือนอน
เลยนอนด้วย
คือตอนนี้นะครับเรากำลังประสบปัญหานิดหน่อยตรงที่ว่าอะไรนะ
อ๋อ ไอ้เหี้ยใครขี้มูกอยู่ไอ้สัส
ตอนนี้ตอนนี้อะไรนะ
ฮะ
เรือเรือเรือไม่มีแล้ว
ตอนนี้เงิบครับเงิบ
เช้าเลย
เพราะว่าเรือออกไปตอนสองทุ่มแล้วสำหรับวันนี้
เพราะว่าน้ำมันลง
ใช่น้ำมันลงไวเขาเลยต้องเอาเรือลงแล้วก็ออกจากฝั่งไป
พี่ยิ้มมีอะไรจะพูดไหมครับ
เซ็ง
แล้วแผน B มีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี
กูบอกแล้ว
ไม่ไม่ไม่แต่แต่แต่นี่เป็นเรื่องแบบว่า
กำลังหา
มันเป็นเรียลลิตี้ครับแล้วก็ผมคิดว่า
เลียวเฮี้ยเฮี้ยตอนนี้
มันเรียวไม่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 แต่ว่ามันมัน
เนี่ยกูแบบหวั่นๆตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
ไม่
คือคือต้องบอกก่อนนะครับว่า
พูดดังๆหน่อย
ตอนแรกตอนแรกอ่ะ plan ไว้ว่าถึงเนี่ยห้าทุ่มขึ้นเรือข้ามฟากตอนเที่ยงคืนปั๊บมาถึงห้าทุ่มจริงแต่เรือข้ามฟากแม่งหมดตอนสองทุ่มตอนนี้แม่งเรียลลิตี้ละหาที่นอนพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปไปสุ่มเอาเรือเขาบอกว่าเจ็ดโมงแต่ก็ไม่รู้ว่าเจ็ดโมงเปล่าสนุกละทริปเนี้ยพูดเลย